สวัสดีครับ เอฟ ซี มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้เปิดตลาดมีดงานสั่งทำนะครับ มารีวิวมีดที่ลูกค้าสั่งทำไว้ก่อนส่งงานให้กับลูกค้านะครับ นี่จะส่งของวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ นี่ชุดนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นมีดด้ามประกบพร้อมฝักนะครับ ไม้พะยูงนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมัน สวยงามมากนะครับ ความยาวใบมีดลูกค้าสั่งไว้ที่หกนิ้วนะครับแต่ว่าทำเสร็จจริงๆนะอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สวยงามนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นิ้ว เรทราคางานสั่งนะครับงานสั่งทำนะครับเราคิดเฉพาะใบใบมีดนะครับ นิ้วละแปดสิบบาทนะครับขั้นต่ำห้านิ้วสี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าห้านิ้วขึ้นไปก็นับเป็นนิ้วละแปดสิบบาทนะครับอย่างเล่มนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทถูกมากนะครับ สี่ร้อยแปดสิบบาท ส่วนฝักมีดครับเหมือนเหมือนกันครับ fix rate อยู่ที่ห้านิ้วนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าห้านิ้วขึ้นไปคิดเป็นนิ้วละร้อยนะครับอย่างฝักอยู่ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองครับโคตรถูกเลยนะครับ มีดสี่ร้อยแปดสิบ ฝักห้าร้อยนะครับ รวมเป็นเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับมีดเซตนี้แต่ว่า ทางเราเนี่ยทีมงานเราเนี่ยมีค่าบริการนะครับค่าบริการค่าประสานงานค่าขนส่งนะครับอีกสี่ร้อยบาท รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยมีเซตนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท สวยๆเลยได้ฝักไม้เซตนี้เลย เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ งานสั่งทำนะครับสั่งมาได้เลยนะครับ คิดเป็นนิ้วสบายใจเลยครับนิ้วแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะ สนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ